พี่ดีก่อนเลยผมให้
ไอ้บอสไอ้บอสดูนะ เฮ้ยน่าน่าน่าซิกลั่นซิกลั่น กูยังไม่ไปนะกูยังไม่ไปนะ
ไม่กูอยู่ในแคนกับมึงก็ดิดดี้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกูอยากดูกูอยากดู เฮ้ย ปาหนังเหี้ย แล้วกูตาย โอ้ยลูดอ่ะ
ใครอ่ะชื่ออะไร
ปากกา
ใคร
ผมเก็บผมเก็บผมเก็บยัดตู้
ไม่ชื่อชื่ออะไร ไอ้เหี้ยฟ้าไอ้ฟ้า
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
ไอ้ฟ้า
โอ้อะไรวะไอ้เหี้ย
ทำไมต้องโยนความผิดมาให้กูตลอด
เดือนชิบหายเสียง
ถ้าเหมือนนางกวักบ้านกูเลย
นางกวักพ่อ ไหนวะไอ้แคนใหญ่ๆมันอยู่ไหนบ้างวะมึงว่ามันจะมาป่ะไอ้เหี้ยโอลงโอรสอะไรอ่ะเก่งแต่แบบจำนวนคนนี่หว่าไอ้เหี้ย พอกูแคมป์มีสไนแล้วผวา
เฮ้ย
เจ็บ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 สาหัสมาก เฮ้ย ไอ้ฟ้าไปเอาสไนเอพีดีมาลงไป
เกิดไม่ได้พี่เกิดมาโดนดิ
เกิดมาไม่ได้ไม่ไม่มันก็ไปดีตรงข้างหน้าน่ะ เพื่อนเราดีเนาะอยู่ตรงข้ามไม่ข้ามมาหาเพื่อนแล้วก็ไปยิงกับเขาละเห็นไหมล่ะ แต่ก็ตายใครดู
เก็บคิวเก็บคิว
บอกเพื่อนเก็บคิวเว้ยเพื่อนอายุบอกเก็บคิวมึงเคลียร์ดิ ไอ้ไอ้ฟ้า ไอยูมันอยู่ฝั่งตรงข้ามมันกูบอกทำไมไม่ข้ามมามันบอกเก็บคิว
ข้ามมารวมเพื่อนดิ
มันบอกมันเก็บคิว
บ้านแดงนะ
นะครับ
กูว่ามีแคนใหญ่ลงมาจริงนะเนี่ยตา
ตาย
มันเริ่มมันเริ่มวิ่งอ้อมละ
ตาย
สวย ตามีคนว่ายน้ำไปอ่ะเห็นปะ
เห็นแล้ว ปลาสวาย ใครยิงกูวะไอ้เหี้ยเป็นอะไรอ่ะ
ลองเอาจีบีดล้างตาเผื่อจะยิงโดนบ้าง
อยู่ในนั้นอ่ะ ปืนปลอม แบบจานเลยปืนมีทะเบียนอ่ะ
อะไรวะ ในเมืองโอรส
บีมบีมบีม
ดันไปสู้ไม่ได้หรอกครับในเมืองอ่ะ
ขอลองยิงหัวนั้น
คนจำนวนคนมันเยอะโอรสอ่ะ
ขอลองยิงหัวนั้นหนึ่ง
โจโอโอลาไปก่อนได้ไหม
แรงปะ
อืมไหลพี่
พวกเอ้ยพวกมึงใครหิวอาหารซื้อกด เอฟ สิบ ซื้อได้นะกูซื้อกินก่อน <coughs> ใครมันปาระเบิดไว้เฮีย ไป
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เหี้ย
เหี้ย ไม่เอา ลองดู
ตาย
เต็มหมก
ตาย
มาลีอย่างคมเลยอะ
ตาย ให้ตัวละวันเขาเรียกว่าวันปอก
ไอ้เหี้ยดักเกิด มันว่ะ
ไอ้บอสอยู่ไหนวะบอส บอสอยู่ไหนบอส ไอ้บอส
ในเต็นท์
ทำอะไรอ่ะ ไอ้ลงมึงไม่เตี้ยน้อง
พี่เต็มแบบพี่
ยังบ่อยบอสรับ ดึกบอสเป็น
เลขเก้าครับเลขเก้าเลขเก้า
บอสมือ
ตาย
พอนไหวไหมเนี่ย
สวยพี่
ไอ้ไอ้อีกคนมึงรับเข้าแก๊งยังไงเด็กใหม่อ่ะ
รออยู่เนี่ยพี่
ไอ้ฟ้ารับน้องหน่อยฟ้า
พี่ฟ้ามือ
เดี๋ยวไปรับให้
ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าไม่เต็มไม่เต็มใจเล่นเลยเว้ยจริง
ๆผมอยู่พี่ผมนั่งกินข้าวอยู่พี่
ไม่ไม่ไม่เต็มใจเล่นก็ไม่ต้องเล่นเว้ยน้อง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อย่างนี้คนอย่างนี้คนเขาไอ้นี่ไว้เขาเต็มใจเล่นคนที่เต็มใจเล่นเขาไม่อยากเล่นเว้ยน้อง
ตรงนี้ตอน
เออถ้าพี่จะพูดอย่างนี้
เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่ะยังทำไปแล้วน้อง
ครับ
แก๊งไหนโหดโหดเคลียร์วิวบ้างวะมีเป้าวะแบบโหดโหดจริงๆเลยอะแล้วแบบ
เชิงคายมาแล้วเชิงคายมาแล้ว
แบบไม่กลัวอะไรพวกเราเลยอะ
ว่ายน้ำตัวนึงเด้อ
ขอให้พวกมาหาโหดเลยพี่มันก็ไม่กล้าเล่นหรอก
ทำไมอะ
ทางน้ำอ่ะมันมันข้ามมามันโดนยิงตายเรื่อยๆ
ไม่ไม่เกี่ยวมันอยู่ที่วางแผน มันอยู่ที่คนวางแผน
เซิร์ฟไหนนะพี่ฟ้า
แปดเอ็ด
ตะบะตะโบะตะบะ
ตีหน่อยสามสองสองตี
ปลาสวายโดนกูยิงเดี๋ยวปลาสวาย
ให้มาต่อยกูเนี่ย
ตาย ไอ้เหี้ยทำไมกูคมจังวะเพื่อน
จริงเพื่อนคมสัตว์เลยว่ะ
พี่ของผมเลขหนึ่งแถวหนึ่ง
มันมันก็ได้ครับแต่ว่าพี่พี่กลัวแบบมีเรื่องทีหลัง ไอ้สมเด็จพระบารมีมาอีกอะ
โอเคครับผมก็สวัสดีชาวสองคนว่าจอกันทักกับพีบี ชาวชาวเดสตี้กันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยจะมาทำคลิปอะไรรู้ไหมครับทุกคนวันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยจะมาทำคลิปบอกเลิกเมียผมนะครับทุกคนซึ่งผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าผมเนี่ยจะมาบอกเลิกนัดจริงไหมผมพูดจริงๆนะครับว่าจริงนะครับ
เพื่อน
ครับ
สาเหตุอะไรรู้ไหมครับทุกคนคือ
มึงโดนเปิดดิ
เปิดอะไรวะ
วันนี้นะครับ
ใครเปิด
คนนัดเนี่ยมันไปทำอะไรมาครับทุกคนมันไปทำนมมาครับทุกคน
อ๋อไอ้เหี้ยนั่นเหรอ กูปิดเสียงมันไว้
เฮ้ย
ใครปามือเลยอ่ะ
ผมเพิ่งเข้ามานอนประมาณโมงแล้วมันก็ไปพอผมหลับปุ๊บมันไปและพอผมตื่นปุ๊บมันเพิ่งถึงบ้านเมื่อกี้นี้เลยนะครับทุกคนซึ่งพอมันถึงบ้านปุ๊บรู้ไหมมันไม่มีแรงทำอะไรเลยเว้ย
เปิดเสียงเพื่อนกูเหรอ
คือ
เปิดเสียงเพื่อนกูเหรอไอ้เหี้ยเพื่อนกูฆ่ามันให้ละ
สวยมากเพื่อน
เปิดเสียงเพื่อนกูเหรอ
ต้นไม้สองตัวนะ
เปื่อยแม่มึงอะกูอยากเล่นอย่างนี้เป็นเหี้ยอะไรอะ ตาย ไม่ต้องไปเอานะของมันไกล
โอ้โห ปีสามหกลอยไป
ถ้ากูเล่นสไนอยู่บนบนบนบ้านแดงหนึ่งได้ไหมวะเพื่อน
ได้เพื่อน
ถ้ากูโดนลูดอ่ะ
ก็ลองดูดิ
ไม่เอา
ข้ามน้ำข้ามน้ำข้ามน้ำ
ตาย ตาย ใครไปลงบนหน้าบอพิษวะมึงเคลียร์ดิ ไหนบรมบนหน้าบอพิษมึง
<laughs> หมดลมแล้วนะ
ผมเห็นนะซิกตรงเต็นท์น่ะ เข้าหัวคมๆเลยนะ
ใครปาระเบิดวะเมื่อกี้มึงเห็นปะ เมื่อกี้เคยปาระเบิดอ่ะ เอ้ยไอ
พี่ฟ้า
ไออะ P O R M E ใครอ่ะปาระเบิดไหมอ่ะ
ไม่ใช่ผมครับไม่ใช่ผมครับ ใครอยู่ใกล้ๆใครอยู่ใกล้ๆพี่ต๊อดเมื่อกี้
พี่ฟ้าไง
เฮ้ยฟ้าอีกอะ
พี่ฟ้าเฮียกูอยู่ในเต็นท์
มึงดูด้วยนะใครปาระเบิดได้กูกูเดี๋ยวกูให้ออกให้ยศ กูให้ซิกสองกระบอก ยิงทิ้งแม่งเลยแหละใครปาระเบิดใส่อะ เฮ้ยกูรำคาญมันไหวที่เนี้ย ใครทำเซิร์ฟฟาร์มหลุดวะกูจะไปดวลสไนกับเพื่อนกูสักหน่อย ใครอะอยู่ข้างนอกอะ
เดินเปิดเพลง
ไป
เต็มอกจัด สองตัวนะหินตรงนี้ สองตัวนะ
ใครมันปาระเบิดวะไอ้เหี้ยงั้นให้กูรู้นะไอ้สัตว์
พระบาทสมเด็จพระบารมี ใครมันยิงไม่หยุดเลยวะไหนกูลู่
ขอไอ้เหี้ยมันเอาซีมิซอเคาะกูอะกล้ามาเคาะกูพอกูสวนไปปุ๊บแม่งหนีกูไอ้เหี้ย น่ะใครปาระเบิดอีกอะ น่ะ
เฮ้ยเสียงบังเกอร์หรือเปล่า
ไม่ใช่
บังเกอร์ระเบิดบังเกอร์ระเบิดพี่บังเกอร์ระเบิด
<laughs> นี่หลอนแล้วมึงอะ
เฮ้ยแค่โมซินยิงอ่ะ ไม่ใครชอบเอาระเบิดมาวางไว้เพื่อน
เฮ้ยมันเป็นบังเกอร์
บังเกอร์ระเบิดพี่บังเกอร์หมดเวลา
พี่เก็บทนายเอาคนไปเล่นในเมืองกัน
ไม่จะพึ่งขอเล่นก่อนไอ้ไม้ฟ้ามึงก็ไปลองเอาสไนมาเล่นดูดิ มึงไม่ได้สตรีมไม่ใช่หรอกฟ้ามึงเอาสไนมาได้นะ กูครบให้ฟ้าไปเอามาไปเสียเดี๋ยวกูซื้อให้ใหม่ ฟ้า
มันลงยากลองเซิร์ฟใหม่ดีกว่า
กูเห็นจระเข้
อันนี้มันก็ไม่มีคนมาให้ยิงอยู่แล้วเว้ยพี่
กูเห็นจระเข้ จระเข้ตาย <laughs> เจจระเข้ว่ายน้ำมา เอาไหมล่ะให้กูเอาสไนลงลงไปเซิร์ฟธรรมดากับพวกมึงเลยไหมล่ะ
ไม่ได้พี่ยากมันคนน้อยอ่ะ
กูเก็บได้กูเก็บทัน เล่นที่โล่งเลยเอาไหมมันจะไม่ต้องแคมป์เล่นที่โล่งวัดกับพวกมันอะ
เล่นได้นะถ้าเอาทนายอ่ะแต่ว่ามัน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 
มันต้องเยอะกว่านี้เนาะ
ต้องเล่น เอส วี ดี ถ้าเอาจะเล่นในเมืองร้อยสองสองร้อยได้เสียอยู่แต่นี้ห้าพันเยอะไปเพื่อน หรือว่ามึงคิดว่ามึงจะไม่แตกอ่ะ
กูคิดว่ากูแตก กูอยากโดนแคนใหญ่เนี่ยไอ้เหี้ยโอรสสภาไปไหนวะ กูจะยืนยิงตรงนี้เลยกูจะไม่ไปไหนเลย
ยิงกับแม่มึงไง
<laughs> ไปเข้าเมืองไหม ลอยฟ้าเข้าเมืองไหมทุกคนเข้าเมืองไหม
ได้ครับได้
ได้ได้
เอา โอ้เอา เอส วี ดี ได้ไหมเพื่อน
เอส วี ดี ไม่มี
เอส วี ดี ใครมีอ่ะ
ไอ้ฟ้าเล่นก็ได้
ต่อน้องมาดิสองร้อยอ่ะร้อยสองร้อยอ่ะ
ร้อยหนึ่งได้ไหมน้อง
มีขายสี่ห้าก็บอกเลย
ขายบอกเท่าไหร่
ผมหมอผมขายร้อยแปดสิบครับ
ได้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 
เอาด้วยเอาด้วย
ดิดกันเลยเหรอพี่
เข้าเมืองไปพี่
วิ่งเข้าเมืองหรือดิดอ่ะ
เดี๋ยวเก็บตู้ก่อน
บอกทีครับ
กว่ากว่าสนายเก็บตู้แล้วนะเพื่อนกูไม่เอาตู้ไปนะ
ได้ก็เก็บไว้ในตู้นี้จำจำจำเซิร์ฟไว้ด้วย
ไม่ให้พี่โดนดักเอาไปดีกว่าพี่
เออพี่ถือไปเลยยังไงก็ต้องเข้าเซิร์ฟฟาร์มอยู่ดี
ไปเซิร์ฟฟาร์ม
เซิร์ฟฟาร์มโดนรูดไม่เอาเดี๋ยวกูมาเอา
ไม่โดนไม่โดนคนไม่เยอะคนไม่เยอะเปลี่ยน part แล้วเปลี่ยน part แล้ว
ชัวร์ไหม
เปลี่ยน part แล้ว
เปลี่ยน part แล้วพี่
งั้นก็ไปเดี๋ยวไปไปไปดิ
เฮ้ยกูดิกูดิก่อนนะกูดิก่อนนะเฮ้ยขอไปกูหน่อย
เออพี่ดิก่อนเลยผมให้
ไอ้บอสไอ้บอสดูนะ เฮ้ยน่าน่าน่าซิกล้านซิกล้าน กูยังไม่ไปนะกูยังไม่ไปนะ
ไม่กูอยู่ในแคนกับมึงก็ดิดดี้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกูอยากดูกูอยากดู เฮ้ย ปาหนังเที่ย
ไอ้ปาระเบิด
แล้วกูตาย
ตาย
โอ้ยลูดอ่ะ
ใครอ่ะชื่ออะไร
ปากกา
ใคร
ผมเก็บผมเก็บผมเก็บยัดตู้
ไม่ชื่อชื่ออะไร ไอ้เหี้ยฟ้าไอ้ฟ้า
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
ไอ้ฟ้า
โอ้อะไรวะไอ้เหี้ย
ทำไมต้องโยนความผิดมาให้กูตลอด